dtac App Review มานำเสนอแอปพลิเคชันรองรับบริการดีๆจาก dtac แอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่า Deezer ค่ะ dtac Deezer เป็นบริการ social music streaming จาก dtac ที่สามารถฟังเพลงได้ถึง 18 ล้านเพลงทั่วโลก ซึ่งเราสามารถสมัครสมาชิกแบบทดลองใช้งานได้ฟรี ไปดูกันค่ะว่า dtac Deezer สามารถทำอะไรได้บ้าง บุคคลทั่วไปสามารถสมัครได้ฟรีค่ะ กรอกรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วน ก็สามารถเริ่มใช้งานได้เลยค่ะ สามารถค้นหาเพลงที่อยากจะฟังได้ง่ายๆ หรือเลือกเพลงฮิตจาก What's Hot ก็มีการแบ่งประเภทให้เลือกกันอย่างสะดวก นอกจากนี้ค่ะ เราสามารถใช้งานในโหมดออฟไลน์ คือเมื่อไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ต Wi-Fi ก็สามารถฟังเพลงได้ โดยเข้าไปในเพลงที่เราต้องการ เลือกแถบเครื่องหมายตรงออฟไลน์ กดโอเค เพลงที่เราเลือกก็จะไปอยู่ในอัลบั้ม สามารถฟังขณะไม่ได้ต่อ Wi-Fi หรือ 3G ได้ค่ะ นอกจากนี้ dtac Deezer ยังมีเพลงให้ฟังกันอีกหลากหลาย และบริการอื่นๆอีก ลูกค้า dtac สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของ dtac ค่ะ